Lawabux ร้านบริการเติมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เติม Robux ที่มีทั้งระบบ ID Pass และระบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ฟาร์ม map กิฟต์ไอเทม และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกม และ ID เกมอีกด้วยนะ หากสนใจสามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description เลยนะ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ใน map demonfall กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมว้าวซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงของการลง rank นั่นเองนะครับผมซึ่งอาจจะมีการขึ้นตัวอย่างให้ดูนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างไปปล่อยไว้ตอนท้ายยาวๆนะครับสำหรับคนที่อยากดูการ PVP ต่างๆนะครับผมตอนนี้นะครับผมได้ทำการไปลง rank นะครับหลังจากที่เกมมันปล่อยมานานสักพักหนึ่งแล้วเราก็ได้ลง rank แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ระบบ rank นี้เราจะมาอธิบายให้ทุกคนได้รู้กันก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงระบบ rank นะครับผมซึ่งผมได้ลองกดเดี๋ยวจะขึ้นเป็นหน้าตัวอย่างตอนต้นไปแล้วลองไปดูเอานะ มันจะมีกด play นะครับแล้วมันจะมีแบบ rank ด้วยให้หลายเลือกนะให้หลายอันนะครับซึ่งให้เลือกคำว่า rank นะครับพอเข้าไปจะมีให้เลือกระหว่าง 1v1 กับ 2v2 ซึ่ง 2v2 เนี่ยมันอยู่ในช่วง beta นะครับเดี๋ยวก็คือช่วง in dev ยังเล่นไม่ได้นั่นเอง ซึ่งคาดว่าในอนาคตนะครับ 2v2 จะมาในรูปแบบประมาณว่า ให้ search ชื่อเพื่อนที่อยู่ใน ส่วนของรอคิวในการเข้าตี้แล้วก็สามารถ PVP กันได้เมามันนะครับระยะขอบเขตใน PVP ทุกคนจะได้เห็นตามภาพที่ผมขึ้นตอนนี้นะฮะก็คือขึ้นวิดีโอคร่าวๆระหว่างอธิบายคลิปไปด้วยเลยแล้วกัน ระยะจะค่อนข้างจำกัดนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่ที่สู้ได้แบบน้อยมากการจะสู้ผมแนะนำว่าเอาจริงหลังจากที่สู้มาหลายๆอย่างรู้สึกปานไฟจะค่อนข้างที่จะโกงมากครับแล้วก็ปานสายฟ้านะฮะ ค่อนข้างที่จะโกงโอเวอร์เลยสองอันนี้นะครับแต่ปานน้ำก็ค่อนข้างที่จะแก้ทางได้ง่ายเหมือนกันนะ ส่วนพลัง demon ที่แนะนำที่จะเอาไปลงผมแนะนำเป็น Shadow ของผมละหนึ่งแล้วก็อันนี้ผมเจอแล้วรู้สึกว่าโหก็เป็นในส่วนของอาคาสะครับ คือใครหลายคนอาจจะงงว่าทำไมอาคาสะผมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าอาคาสะผมลองโดนเองถ้าเขาหลบการโจมตีของผมได้หรือเขาเล่นเป็นๆนะฮะมันแรงมากมัน combo น่ากลัวกว่าที่ผมจะคิดอีกผมรู้สึกว่ามันดีนะมันไม่ได้แย่แต่ถ้า PVP ในเซิร์ฟเวอร์หลักมันค่อนข้างจะมีพื้นที่หนีเยอะเลยไม่แนะนำ ส่วน Black Thunder ผสมนักดาบมันต้องเล่นเก่งมากฮะหากไม่เก่งคุณก็จะพลาดเหมือนในคลิปเลยนะฮะผม และหลังจากเรา rank เราจะได้ win 1 win นะครับหากเราชนะและเราทำการประหารหรือตัดคอเขานะครับเราก็จะได้1 win แต่หากเราแพ้เราจะเสีย1 win เช่นกันนะครับผมแล้วก็ระวังเรื่องของ bug ด้วยนะครับว่า bug ผมโดนมาแล้วโดนมาแล้วเยอะแบบหนักมากร้องไห้เลย เกมนี้นะผมการลง rank นะครับของฝั่งมนุษย์นะครับตอนนี้ข้อมูลของ demon ผมมีให้แค่ประมาณว่าหากเราชนะครบ10เราจะขึ้นจาก lower เป็น demon นะครับผมและเดาว่าอนาคตก็น่าจะเป็นแบบว่าHigh demon strong demon พวกอย่างนั้นได้ผมเดานะอาจจะเป็นจาก demon กลายเป็น strong demon แล้วค่อยเป็น upper อะไรอย่างนี้ค่อยๆเป็นขึ้นไปนะครับซึ่งการขึ้น rank มันจะใช้เท่าไหร่ล่ะครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ การขึ้น rank ของฝั่ง demon ผมไม่สามารถหาให้ได้นะครับแต่การขึ้น rank ของฝั่งมนุษย์ผมมีข้อมูลให้ได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับผมก็คือการขึ้น rank ของฝั่งมนุษย์นะครับมิซึโนโตะจะอยู่ rank ระดับ0ถึง9นั่นเองนะต้องรู้กันนะ0ถึง9คือของมิซึโนโตะ และหากขึ้นเกิน0ถึง9นะครับผมเราก็จะพัฒนาไปอีก rank หนึ่งนั่นเองนะครับก็คือ rank ที่10เป็นต้นไป10ถึง19จะกลายเป็นคาโนโตะนะครับผม และหากเราชนะ win ตั้งแต่20ถึง39นะครับเราจะเป็นทีซูชิโนโตะนะครับ และหากเป็น40ถึง59ก็จะกลายเป็นฮิโนโตะ60ถึง89จะกลายเป็นคิโนโตะ90ถึง159จะเป็นคิโนเอะ และ160ถึง299จะเป็นขออนุญาตที่อ่านผิดนะมันออกเสียงมันเป็นทีซูกุโคะผมไม่มั่นใจว่าอ่านนี้ป่ะนะเพราะว่ามันเขียนประมาณนั้นนะครับและหาก300 win ขึ้นไปคุณจะกลายเป็นฮาชิระนะครับผม การขึ้น rank อย่างง่ายๆนะครับไม่ง่ายหรอกมันสู้เหนื่อยมาก แต่ของฝั่ง demon ตอนนี้ผมมีให้ดูแค่อย่างเดียวก็คือการเป็น demon ตามขวาบนเลยนะที่ผมเป็น demon ปัจจุบันในตอนนี้ และผมก็เคยเห็น Blood Demon ด้วยผมไปเดี๋ยวมีให้ตัดหาได้มี Blood Demon แล้วก็เดาว่าน่าจะมีมากกว่านั้นอย่างเป็น อัปเปอร์มูนในอนาคตนะครับใครที่ลองลงแล้วก็ลองมาคอมเมนต์บอกนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับไว้เจอกันใหม่ซาโยนะกุบายซาลาฮิโยจ้าแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ